สวัสดีค่ะคุณเข็มทอง
รู้จักชื่อฉันได้ยังไง
อ๋อดิฉันชื่ออรัญญาบุญธรรมนะคะเป็นพยาบาลประจำตึกนี้พยาบาลที่ตึกนี้ต้องจำชื่อคนไข้ได้ทุกคนค่ะ วันนี้คุณเข็มทองเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านอยู่มาหลายวันแล้ว
คนไข้ที่จะได้กลับบ้านเนี่ยจะต้องได้รับการรักษาตามแผนการรักษาของแพทย์ อาการดีขึ้น ดูแลตัวเองได้แล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยค่ะ
ฉันก็ดีแล้วไง
คุณเข็มทองดูดีกว่าวันแรกที่มาเยอะเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้พยาบาลจะขออนุญาตพูดคุยสอบถามเพื่อประเมินอาการของคุณเข็มทองสักประมาณ15 นาทีได้ไหมคะ
ก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่หน้าตึกดีไหมคะ ค่ะไปกันค่ะ คุณเข็มทองอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างคะ
อึดอัดไม่สะดวกเหมือนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ที่ตึกนี้ก็ ระเบียบเยอะเนาะ ก็น่าจะอึดอัดแล้วก็ไม่สุขสบายเหมือนอยู่ที่บ้าน และตอนอยู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วอยู่ที่บ้านก็ใช่ว่าจะดีหรอกนะ
ยังไงเหรอคะ คุณเข็มทองช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าอยู่ที่บ้านไม่ดียังไง
ก็แม่กับน้องสาวฉันเขาไม่ชอบฉัน
อะไรที่ทำให้คุณเข็มทองคิดว่าแม่กับน้องสาวไม่ชอบคุณคะ
ก็ฉันมันไม่ดีนี่ เรียนก็ไม่จบ ไม่มีงานทำดีๆเหมือนพี่น้องคนอื่น อยู่ไปก็เป็นภาระเขา เขาก็เลยอยากให้ฉันตาย เร็วๆนี้เขาก็เอายาพิษใส่ในข้าวให้ฉันกิน
เขาที่คุณเข็มทองว่าเนี่ยหมายถึงใครคะ
แม่กับน้องสาวฉัน
คุณเข็มทองทราบได้ยังไงคะว่าในข้าวมียาพิษ
ผีบ้านผีเรือนบอกฉัน
คุณหมายถึงว่ามีผีบ้านผีเรือนมาบอกกับคุณว่า แม่กับน้องสาวของคุณ เอายาพิษใส่อาหารให้คุณกินเหรอคะ
ใช่
นอกจากได้ยินเสียงแล้วเห็นตัวด้วยไหมคะ
ไม่ ไม่เห็น
นอกจากเสียงที่บอกว่าในข้าวมียาพิษ คุณยังได้ยินเสียงอย่างอื่นอีกไหมคะ
ไม่
แล้วมีเห็นภาพอะไรแปลกๆไหมคะ
ไม่
มีได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหมคะ
ตอนนี้ไม่มี แต่ตอนอยู่ที่บ้านกลิ่นของอาหารและน้ำแปลกๆ แม่กับน้องน่าจะเอายาฆ่าหญ้าใส่ลงไปให้ฉันกิน ฉันก็เลยเททิ้งหมดเลย
และตอนนี้คุณเข็มทองยังคิดว่าแม่กับน้องสาวยังอยากให้คุณตายอยู่ไหมคะ เมื่อวานนี้มีใครมาเยี่ยมจำได้ไหมคะ
ก็แม่กับน้องสาวตัวดีของฉันแหละ
แต่ดูท่าทางเขาเป็นห่วงคุณนะคะ คุณเข็มทองคิดว่า เพราะอะไรเขาถึงมาเยี่ยมคุณคะ
คงจะมาดูว่าฉันตายหรือยัง
นอกจากนี้คุณยังมีความคิดว่ามีคนคิดไม่ดีกับคุณ หรืออยากจะทำร้ายคุณ อีกไหมคะ และเพราะอะไรคุณเข็มทองถึงต้องมาอยู่โรงพยาบาลคะ
อยู่ๆ แม่กับน้องสาวก็ให้พี่ชายมาจับตัวฉันส่งโรงพยาบาล
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาวันอาทิตย์
วันนี้วันอะไรแล้วคะ
วันศุกร์
ถ้าอย่างนั้นคุณเข็มทองอยู่โรงพยาบาลมากี่วันแล้วคะ
6 วันแล้ว
ถูกต้องค่ะ คุณเข็มทองคะ เดี๋ยวพยาบาลจะขออนุญาตประเมินสภาพจิตหน่อยนะคะ อาจจะมีคำถามแปลกๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้คนที่คุณเข็มทองกำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ยทำอาชีพอะไรคะ
พยาบาล
แล้วตอนนี้เราคุยกันที่ไหนคะ
ตึกจิตเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้า
อ๋อ ถูกต้องค่ะ แล้วช่วงนี้นี่เป็นช่วงเวลาไหนคะ
บ่าย 2 โมงกว่า
แล้วอารมณ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เบื่ออยากกลับบ้าน
พยาบาลก็เข้าใจความรู้สึกนะคะ ก็พยายามจะจัดกิจกรรมอะไรให้ได้ทำกันจะได้เพลินๆ เอ๊ะเมื่อเช้านี้พยาบาลจัดกิจกรรมอะไรให้ทำคะ
สลัดโล
เดี๋ยวพยาบาลจะให้คุณเข็มทองจำของ3อย่างนะคะ แล้วอีกสัก5นาทีจะกลับมาถามใหม่นะคะ ของ3อย่างที่ว่าเนี่ยมีปากกา หม้อ เรือ คุณเข็มทองลองพูดตามสิคะ
ปากกา หม้อ เรือ
โอเคค่ะ ทีนี้พยาบาลจะให้ คุณเข็มทองเอา7ลบออกจาก100ค่ะ
ไม่ได้นับเลขมานานแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรงั้นเอาน้อยลงหน่อยนึงลองเอา3ลบออกจาก20สิคะ
17
ถูกต้องค่ะทีนี้จะให้ลบทีละ3ไปเรื่อยๆค่ะ เอา3เนี่ยลบออกจาก20อะทีละ3ไปเรื่อยๆ
17 14 11 8 5 2
เก่งมากเลยสมาธิดีมากเลยค่ะ คุณเข็มทองคะ แมวกับหนูเหมือนกันยังไงคะ
มีสี่ขาเหมือนกัน
แล้วมีอะไรเหมือนกันอีกไหมคะ
เป็นสัตว์ เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วแมวกับหนูต่างกันยังไงคะ
แมวตัวใหญ่กว่าหนู
แล้วแมวกับหนูมีอะไรต่างกันอีกไหมคะ
แมวเอาไว้เฝ้าบ้าน หนูไม่มีประโยชน์
เก่งมากเลย แล้วถ้าคุณเข็มทองไปดูหนังเนาะแล้วเกิดไฟไหม้โรงหนัง คุณจะทำยังไงคะ
วิ่งเอาผ้าชุบน้ำ ปิดจมูก แล้ววิ่งออกมา
อืมเก่งมากเลยคุณเข็มทองมีความรู้รอบตัวมากเลยนะคะเนี่ย เออ เอ๊ะแล้วตอนแรกที่พยาบาลให้จำของสามอย่าง ของสามอย่างที่พยาบาลให้จำมีอะไรบ้างคะ
ปากกา หม้อ เรือ
โอ้เก่งมากเลยตอบถูกทั้งสามอย่างเลยค่ะ ช่วงนี้ยังมีเสียงหูแว่วอยู่ไหมคะ
มีแต่น้อยลง
มักจะได้ยินช่วงไหนคะ
ช่วงอยู่คนเดียวไม่ได้ทำอะไร
เสียงที่ได้ยินเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเสียงยังไงคะ
เสียงคนคุยกัน
เขาคุยกันว่าไงคะ
เสียงเบาฟังไม่รู้เรื่อง
เวลาที่คุณมีเสียงหูแว่วเนี่ย คุณรู้สึกยังไงคะ
เฉยๆ ไม่สนใจอะไร
อืมดีแล้วค่ะที่ไม่ต้องไปสนใจเสียงนั้นนะคะ